วันนี้น้องภพมาตลาดนัดวันเสาร์อีกแล้วนะครับนั่งกับพ่อมาแต่เช้าเลยไปเดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันมีอะไรกินบ้าง มีต้นไม้ขายด้วยโอ้โห โอ้โห กลมบล็อก มันคืออะไรเอ่ยโอ้มะม่วงมะนาวกล้วย
ซื้ออันไหนดี
10 บาท ช็อกโกแลตอันนึง น้องภพได้ขนมอย่างแรกเลยครับ <laughs> เหล็กก็น่ากิน
ครับ
อันนี้คือเปียกปูนครับน้องภพ เปียกปูนน้องภพกินไหมอันนี้งาดำเนาะ
อยากกินอ่ะ
ครับ เนี่ยซื้อไปละค่ะถั่วและนี่ขายยังไงคะ
กำละ10 บาท
เอาไหม อันนี้คือ
ขนมกวนค่ะกะละแมนั่นแหละค่ะ
ถือไหมขนม
อันนี้ฟักทองนี่
ฟักทองกล้วยอ๋อเอาใส่ไส้พวงนึง
กล้วย
ค่ะขนมเพียบเลยอ่ะขนมเพียบเลยครับน้องภพครับมะระขี้นกครับผม
ลูกเล็ก
ตะกร้า10 บาทมะระขี้นกครับน้องภพเอาไปแอมข้าว
ๆใช่
ให้น้องภพกินก่อนเลยครับ
กัดงับ
<laughs> ฟักทองคือจะลูกน้อยเอาลองดู
เอาไป
ผัดให้น้องภพกินอ่ะผัดฟักทองอ่ะ
9 ขีด
9 ขีด ไปเรียบร้อยครบ
ว้าว
เหลือข้าวเหนียวปิ้งน้องภพแล้วไปไหม
ข้าวเหนียวปิ้งอยู่ไหน
โอเค ทางเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อ
เดินดิวๆเลยเขาบอกข้าวเหนียวปิ้งถึงคิวแล้วเดิน นำหน้าไปเลยข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ
อันนี้มะม่วงอะไรนะอันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรครับ
R2 เหรอ
R2 R2 โอ้
เขาชื่อ R2 กลมๆกลมๆเหมือนแอปเปิลอ่ะไปจะไปดูข้าวเหนียวปิ้ง
กินเดินมีกินเดินน้ำหน้าแล้ว
<laughs> นี่มะม่วง R2
เหมือนลูกแอปเปิลน่ะ
ใช่ เหมือนแอปเปิลใช่แล้ว
ใช่ไหมเหมือนแอปเปิลเลย แอปเปิล R2
<laughs> น้องภพเจอแล้วเหนียวปิ้งไหนเห็นยังร้านเหนียวปิ้ง
เห็นแล้ว
เดินดิ่วไปดิตรงไหน ไหนบอกเพื่อนเห็นแล้วเหนียวปิ้ง น้องภพอยากกินเหนียวปิ้ง นี่ไงครับเอาเลย
เหนียวปิ้งนมกล้วยปิ้งอะไรดีครับ
เหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกไส้มัน
อันนี้ไส้เผือกอันนี้ไส้มันอันนี้ไส้กล้วยอันนี้ขนมกล้วยค่ะ
เอามันอันนึงเอาเผือกอันนึง5 อัน
3 4เอาแถมให้อันหนึ่งเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อยที่น้องภพเคยกินไงอันนี้แหละ
ปากหม้อ
ที่น้องภพกินมันก่อนเอาไหมปากหม้อไปดูดิ
อ่า ไปกินไหม
เอากินนี่กินอยู่แล้วมีอะไรไม่กินมั่งอะฮะ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่งั้นนะลูกนี่หนูต้องหิ้วใส่นิ้วแบบนี้นี่
น้องพบ ไม่ หนูถือผิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ร่วงอีก
ต้องหิ้วใส่นิ้ว ไปกำอย่างนั้นไม่ได้
ใช่
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหิ้วแต่ถ้าหนูไปยุ่มนะเขาเรียกว่าถุงจับแหละไม่ใช่ถุงหิ้วแหละ อันนี้คือข้าวเกรียบปากหม้อ25 บาท โอ้โหผลงานวันนี้นะครับวันเสาร์ก่อนสงกรานต์เนาะ12ไปเยอะมาก แหม หนักเชียว หมามันมองขนมน้องภพแล้วนู่นจะขอขนมดีนะเอากระป้อมาเอากระบะมาแบกขนมใช่ไหมลูกถ้าเอามอไซค์มาแล้วก็ขี่ยากแล้วโอ้ยเอากระป้อมาแบกขนมนะตลาดนัดครับพาพี่ป้อมาแบกของพี่พลเบี่ยงจนขนมแตกหมดแล้วนะ <laughs>